โอเคนะครับวันนี้ เราก็จะมาเรียนรู้กับหุ่นยนต์ PopBot นะครับที่เป็น ไมโครคอนโทรลเลอร์ นะแต่ก็น่าจะเป็นตระกูล Arduino ที่มีความสามารถในเรื่องของการสื่อสารข้อมูลนะครับแล้วก็ให้ฟังก์ชันมาค่อนข้างครบครันนะครับทีนี้ วันนี้มันเป็นหุ่นยนต์แบบ PopBot นะครับ PopBot เนี่ย PopBot สามสิบสอง ไอ นะครับเราก็จะมาดูเบื้องต้นก่อนเห็นไหมครับถ้าสังเกตโดยง่ายครับก็จะมี ตัวฐานนะครับฐานของ ฐานของ หุ่นยนต์ที่เป็นรถนะครับโอ้ดีไซน์ออกมาได้ดูดีเลยนะครับมีมอเตอร์ ดี ซี นะครับที่เป็นล้อ นะครับสอง สองอันนะครับ แล้วก็มีแบตเตอรี่นะครับแบตเตอรี่ แบตเตอรี่เป็นแบบลิเธียมโพลิเมอร์ นะครับก็จะ มาต่อเข้ากับ แหล่งจ่ายไฟนะครับ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดอย่างอื่นต่อ มีอินฟราเรดเซนเซอร์วันนี้มีมาให้ถึงเจ็ดตัวนะครับนี่เดี๋ยวดูเดี๋ยวดูด้านนี้ เห็นไหมครับเจ็ดตัวด้วยกัน นะครับ แล้วก็มี อันนี้อินฟราเรดเซนเซอร์นะครับเอาไว้สำหรับตรวจจับ นะครับตรวจจับความแตกต่างของพื้นผิวนะครับส่วนใหญ่เราก็จะเอามาตรวจจับเส้นนะครับตรวจจับเส้น นะครับอ่าแล้วก็มีการ ให้มัน เอ่อมันก็จะเป็นอินฟราเรดหลักการของมันก็คือการสะท้อนแสงนะครับแล้วก็ที่แอบเห็นเมื่อกี้นะครับเมื่อสักครู่นี้เห็นไหมจะมีล้อ ล้อตรงนี้โอ้ทำออกมาได้ดีครับเป็นเหมือนเอ่อคล้ายๆกับลูกกลิ้งนะครับลูกกลิ้งเลย นะครับอันนี้จะเป็นตัวเพราะว่าถ้ามีตัวนี้ครับมันจะช่วยป้องกันไม่ให้ไอ้เจ้าอินฟราเรดอินฟราเรดเนี่ยครับไป มีช่องว่างนะครับเพื่อให้สามารถตรวจจับนะครับกับพื้นผิวได้เป็นอย่างดีนะครับ อ่าแล้วก็มี servo motor นะครับนี่ servo motor นะครับมาพร้อมกับ gripper อ่านี่ตัวหนีบนะครับตัวหนีบ ก็มีตัวยกขึ้นนะครับขึ้นลงแล้วก็หนีบนะครับมีด้วยกัน สองตัวนะครับที่เขาเข้ามาให้ นะครับ นี้เราก็มาดู ในเรื่องของ บอร์ดไมโครคอนโทรลเลอร์บ้างนะครับจะได้เรียนรู้ไปด้วยกัน นะครับตัวที่เป็น voltage input นะครับเนี่ยครับตรงบริเวณนี้นะครับ voltage input ก็จะมี ลิเธียมโพลิเมอร์เข้ามาเราจะให้อยู่ที่ ไฟเลี้ยงนะครับจะอยู่ที่ หกถึงเก้า โวลต์นะครับ หกถึงเก้า โวลต์ นะครับเพื่อที่จะเอามาเลี้ยงบอร์ดทั้งหมดนะครับอันนี้ นี่ก็ต่อเรียบร้อยแล้วนะครับต่อเรียบร้อยเข้ามาแล้ว นะครับเพื่อเป็นแหล่งพลังงานหลักของ หุ่นยนต์ตัวนี้นะครับ มี สวิตช์นะครับถ้าเปิดได้ไหมเนี่ยอ่านี่ครับ เปิดปิดนะครับมีแสงไฟสีเขียวนี่ถ้าเราเปิดนี่ก็พร้อมใช้งานละ ครับเดี๋ยวเราดูไปเรื่อยๆนะครับ มี สวิตช์นี่นะครับที่เราบอกไปเมื่อกี้มีสวิตช์โหมด เดี๋ยวเราดูนะมีการแสดงไฟสถานะเห็นไหมครับไฟสีเขียว on อยู่ นะครับแล้วก็มี ฟังก์ชันสำหรับตรวจสอบว่าแบตเตอรี่ตัวนี้ นะครับเหลือน้อยนะครับนี่มี low มี low แจ้งด้วยนะครับ นะครับ ไมโครคอนโทรลเลอร์ตัวนี้นะครับ ไมโครคอนโทรลเลอร์ตัวนี้ก็จะผ่าน ยู เอส บี Type C เนาะ นี่ทันสมัยมากเลยนะครับ ยู เอส บี Type C ถ้าใครไม่มีนะครับ ถ้าใครไม่มีก็ต้องหาตัวแปลงมานะครับอันนี้สาย นะครับต่อจากคอมพิวเตอร์ของเรานะครับเรามาเข้าที่ เข้ามาที่บอร์ดเลยนะครับเราก็จะใช้เราก็จะใช้ด้านตัวด้านบนนะครับปิดก่อน นะครับแล้วก็จะเสียบเข้าที่ ด้านบนตรงนี้ นี่ แบบนี้ครับจากนั้นแล้วก็เอาปลายข้างหนึ่งนะครับ ไปเสียบที่โน้ตบุ๊กของเรานะเพื่อใช้ในการที่จะ ดาวน์โหลดนะครับดาวน์โหลดโค้ดโปรแกรมเพื่อเข้ามาสู่ไมโครคอนโทรลเลอร์อันนี้ก็ถือว่าเป็นฟังก์ชันที่มาพร้อมกับ บอร์ดนะครับ ไอ้เจ้า POP สามสิบสอง นะครับก็จะทำให้เราสะดวกสบายแล้วก็ สามารถเชื่อมต่อข้อมูลได้ง่ายดายมากยิ่งขึ้นนะครับ มาดูต่อ ขออนุญาต เก็บก่อน นะครับทีนี้ ตรงนี้มีอะไร บ้างนะครับ ก็จะมีการเชื่อมต่อข้อมูลนะครับแบบ อาร์ เอ็กซ์ ที เอ็กซ์ นะครับนี่ตรงบริเวณนี้นะครับ แล้วก็ยังมี พอร์ตนะครับ พอร์ต Input Output Analog แล้วก็ Digital อันนี้มีมาให้ถึงแปดพอร์ตด้วยกันนะครับนี่หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับฝั่งนี้ครับห้าเนี่ยห้า หก เจ็ดแล้วก็แปดตรงนี้ นะครับเห็นไหมฮะนี่แปดข้ามมาหน่อยนะครับข้ามมาหน่อย อ่าเดี๋ยวเอาเนี่ยออกไป ซูมต่อไปนี่ครับจะได้เห็นเหมือนกัน นะครับดู จากนั้นก็จะมี สวิตช์นี่ครับมีสวิตช์มาให้สองตัว สวิตช์ input นะครับสองตัวเป็น A นะครับ A แล้วก็ B นะครับ A แล้วก็ B สองตัวนี้ นะครับ แล้วก็มี สวิตช์อนาล็อกนะครับนี่ปรับหมุน นะ ปรับหมุนให้เรา เนาะ แล้วก็มีสวิตช์โอเคนะครับนี่สวิตช์โอเคให้ตรงนี้ เหลืองๆนะครับนี่เหลืองๆตรงนี้นะครับ แล้วก็มาดูด้านนี้ครับตืดไล่ลงมาไล่ลงมาไล่ลงมาอ่ามีตรงนี้ครับ reset switch นะครับ reset switch อยู่ตรงนี้ นะครับ เพื่อเวลาที่เกิดเหตุฉุกเฉินขึ้นเราก็จะสามารถที่จะ reset ได้เลยนะครับ อ่า แล้วก็มีจอนะครับ จอ จอรุ่นนี้เป็นรุ่น โอ แอล อี ดี นะครับ จอ โอ แอล อี ดี หนึ่งจุดห้า นะครับขนาด หนึ่งจุดห้า ก็ กำลัง เหมาะครับไม่เล็กไม่ใหญ่จนเกินไปนะครับในการเป็นจอแสดงผล นะครับ มีอะไรเพิ่มเติมเข้ามา จอแสดงผลตัวนี้ครับหนึ่งร้อยยี่สิบแปดคูณหกสิบสี่จุด นะครับ ก็มีมาให้ใช้ด้วยนะครับทีนี้ มีส่วนไหนที่เกี่ยวข้องเพิ่มเติมอีกเดี๋ยวดูนะครับ ด้านล่างครับด้านล่าง นี่ด้านล่างก็จะมีที่ แบตเตอรี่ นะครับอันนี้มาดู gripper ของเราครับ มาดู gripper ของเรา นี่ครับตัว gripper นะ gripper ก็จะมีมอเตอร์นะ มอเตอร์ยกขึ้นยกลงนะ มีด้วยกันสองตัวนะครับยกขึ้นยกลง นะครับ ยกขึ้นยกลง จากนั้นครับก็จะมี servo motor อีกตัวหนึ่งครับที่ทำหน้าที่เป็นตัวทำให้ gripper ครับหนีบจับเข้ามา เนี่ยแบบนี้นะครับ ชื่อนี่ครับหยิบจับ นะครับ ทั้งสามตัวนี้ก็จะทำงานสัมพันธ์กันนะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านเซ็นเซอร์อินฟราเรดนะครับ เซ็นเซอร์อินฟราเรดแล้วก็มี ultra sensor นะครับ ultra sensor ในการที่จะปล่อยคลื่นออกไปสะท้อน แล้วก็สะท้อนกลับมาเพื่อมาประมวลผลส่วนใหญ่ตรงนี้เราก็จะเอาไปคำนวณหาระยะทางนะครับ ระยะทางที่ทำให้ ทราบตำแหน่งนะครับของวัตถุที่เจ้า gripper เนี่ยจะไปหยิบจับ นะครับจะไปหยิบจับวัตถุ หยิบจับแล้วก็ปล่อยนะครับอันนี้ก็จะเพิ่ม เพิ่มขีดความสามารถของเจ้าหุ่นยนต์ PopBot สามสิบสองนะครับให้สามารถที่จะทำงาน run ร่วมไปกับ ภารกิจอื่นๆได้นะครับก็ถ้าจะดูจาก รูปลักษณะนะครับก็เหมาะนะครับที่จะเป็นชุดการเรียนรู้นะครับสำหรับผู้เริ่มต้น นะครับ สำหรับผู้เริ่มต้นที่จะเรียนรู้หุ่นยนต์ POPBOT นะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราลองมา เปิดสวิตช์ดูอีกครั้งหนึ่งครับ อันนี้นะครับ เห็นไหมครับ ก็จะมีการเซตค่าการทำงานนะครับ เซตค่าการทำงานแบบนี้ก็จะพร้อมนะครับพร้อมใช้งานมาดูอันนี้ เห็นไหมครับไฟ แอล อี ดี ติดทุกดวง นะครับของอินฟราเรด นะ ทีนี้ถ้าเราสังเกตคือถ้า ใครที่ เอ่อพอมี ความรู้ความสามารถแล้วก็เชี่ยวชาญในเรื่องของ ทรี ดี Printer นะครับก็สามารถที่จะออกแบบโครงสร้างของหุ่นยนต์ ขึ้นมาด้วยก็ได้นะครับยิ่งถ้าเกิดเรา ดีไซน์ นะครับดีไซน์หุ่นยนต์ให้เขาสามารถทำงานได้ นะครับ ให้ มีความยึดเกาะถนนหรือการเคลื่อนที่ไปในที่ต่างๆนะครับก็สามารถที่จะ ทำได้อย่างละเอียดรอบคอบนะครับ ถ้าเราสังเกตดูง่ายๆเนาะมันก็จะมี ข้อมูลให้นะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งนะครับอีกหนึ่งชุดการเรียนรู้นะครับที่ สามารถที่จะเอามาใช้นะครับสำหรับผู้ที่เริ่มต้น นะครับในการศึกษา เจ้า POPBOT นี้นะ